ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในสรุปทองรายวันกับ ARR Gold Trading พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
ราคาทองคำยัง sideway อยู่ในกรอบแคบนะครับประมาณ 20 ถึง 30 เป็นส่วนใหญ่นะครับและเช้านี้ก็ดูท่าจะย่อลงมาให้เราได้รับกลับที่ 20 อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่อย่ารับไม้ใหญ่นะครับเพราะโลมันมากขึ้นเรื่อยๆก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะหลุดในเร็วๆนี้นะครับแนะนำว่าแบ่งเป็น 3 ไม้นะครับก็คือ 20 10 แล้วก็ 900 พอรับกลับแล้วจังหวะดีดก็ทำกำไรทีละไม้เลยครับแต่ถ้าไม่ดีดก็หลุด 900 ต้อง stop loss นะครับ เพราะถ้าหลุด 900 เนี่ยมันคือแนวรับสำคัญเลย ถ้าหลุดแล้วโอ้โหมีฟิต 70 อย่างไวๆเลยนะครับ แต่คงไม่เกิดขึ้นใน 1-2 วันนี้แหละครับ มันน่าจะเกิดขึ้นจริงๆ คืนวันพุธนี้นะครับ เพราะจะมีการประชุมเฟดกัน ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่แน่ หรือถ้าไม่อยากลุ้นรอจนถึงวันพุธเลยก็ได้ครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วมาพบกันกับ ARR สวัสดีครับ